พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสองเทสโลนิกาบทที่สามข้อที่สามบันทึกว่า แต่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัตย์ซื่อ จะทรงเสริมกำลังท่านทั้งหลาย และทรงป้องกันท่านไว้ให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย ข้อคิดจากพระวจนะ พระพรในการติดตามพระเจ้า หนึ่ง เราจะได้เห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้า สัตย์ซื่อในการรักษาพระสัญญา สัตย์ซื่อในความรักที่มีต่อเรา สอง เราจะรับการเสริมกำลังจากพระองค์ ยามเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า หมดแรง จะมีกำลังเสริมจากพระวิญญาณและพระวจนะ สาม เราจะรับการป้องกันให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย ฤทธิเดช พระบารมี และการปกป้องของพระเจ้า จะอยู่เหนือเราตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ